ระหว่างตัว HILUX CHAMP หรือ HILUX REVO วันนี้ผมจะมาไขคำตอบกันครับ สวัสดีครับ ผมเซลเคนะครับ วันนี้เราอยู่กับ HILUX CHAMP กับ HILUX REVO เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำว่าระหว่าง HILUX CHAMP และ HILUX REVO เหมาะกับการใช้งานแบบไหน และจุดเด่นของแต่ละคันเป็นยังไง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมี choice ในใจก่อนนะครับว่าเราต้องการรถหนึ่งคันเนี่ยเพื่อไปทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบไหนนะครับ จะต้องมีในใจก่อน ผมจะมาชี้จุดในแต่ละคันว่ารถคันนี้เหมาะเด่นในเรื่องของอะไรก่อน เริ่มจากตัว HILUX CHAMP ก่อนนะครับ ถ้าไปในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าหรือว่ามุมมองที่เราเห็นครั้งแรกนะครับ จะได้อารมณ์แปลกใหม่กว่าครับ แล้วก็ดูแข็งแรงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ REVO ถ้ามองในเรื่องของการออกแบบนะครับ เจ้าตัว HILUX CHAMP นะครับ ลองมองดูดีๆนะครับ ในส่วนของมุมกันชนนะครับ หรือกันชนทางด้านหน้า ดูเหมือนกับว่ามันจะเถอะทะใหญ่ไปใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะครับว่าเขาออกแบบมาเนี่ยมันสามารถแยกถอดแยกได้เป็นทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ตรงนี้หรือตรงชิ้นกลางแล้วก็ชิ้นข้าง ซึ่งประโยชน์หรือข้อดีของมันนะครับ คือประหยัดเวลาประหยัดเงินง่ายต่อการดัดแปลง หรือว่าง่ายต่อการซ่อมแซม ซึ่งเวลาที่เราขับรถไปแล้วเกิดเป็นรองเป็นรอยหรือไปเฉี่ยวไปไปชนอะไรมาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชิ้น เราสามารถเปลี่ยนแยกชิ้นได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว นะครับ แล้วก็ที่เขาออกแบบมาเป็นมุมตัดเนี่ย เพื่อ เวลาที่รถคันนี้เดินทางหรือว่าใช้งานนะครับ มันจะง่ายต่อเวลาที่จะเข้าที่แคบๆครับบวกมากับมุมเลี้ยวหรือวงเลี้ยวนะครับของพวงมาลัยเนี่ยแคบกว่าตัว REVO อีกครับ เราจะมาดูในส่วนของ REVO กันบ้าง การออกแบบและการดีไซน์นะครับ ก็คือในส่วนของไฟหน้านั้นก็คือจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัว HILUX CHAMP ซึ่งเวลาไฟเปิดหรือไฟทำงานนะครับ จะส่องสว่างค่อนข้างสว่างและกว้างกว่าตัว HILUX CHAMP โลโก้ขนาดใหญ่แล้วก็รวมถึงกระจังนะครับ การ flow ของลม ซึ่งก็จะออกแบบมาเพื่อใช้งานระยะทางไกลๆเหมาะกับการขนส่ง เดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปนะครับ ทีนี้ตำแหน่งต่อไปนะครับ ถ้าเรามองในส่วนของห้องโดยสารมาทาง HILUX CHAMP ก่อน ครั้งแรกที่เห็นก็คือรู้สึกชอบ เพราะว่ามันดูใหญ่ครับ ทางเข้ามันกว้างมาก ใหญ่มากครับ น้ำหนักประตูกำลังดี บวกกับ ช่องเก็บของ ช่องใส่เอกสารต่างๆ บริเวณประตูหรือว่าบริเวณคอนโซลก็ ค่อนข้างลึกแล้วก็กว้าง มีอะไรให้ ใส่เยอะ ช่องวางแก้วนะครับต่างๆ แล้วก็รวมถึงมีลำโพงมาให้ด้วย แล้วก็ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการไปติดเครื่องเสียงหรือเล่นเครื่องเสียงนะครับ สามารถ ติดตั้ง ได้เลยครับ ลำโพงมีมาให้แล้ว เราจะมาดูทางส่วนของ REVO กันบ้างครับ รุ่นพี่อย่าง REVO นะครับ สิ่งที่เขาให้มาในห้องโดยสารครับ ก็ประตูก็ไม่ได้แคบ ถือว่ายังกว้างอยู่แต่ว่า REVO อ่ะ HILUX CHAMP นะครับ กว้างกว่า ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าสิ่งที่อำนวยความสะดวกภายในรถนะครับ จะมีมาให้เยอะกว่า HILUX CHAMP ครับ เนื่องที่ว่า เป็นรถที่ ใช้เดินทางหรือว่าขนของไกลๆนะครับ ขนส่งไกลๆ จะมีพวกเครื่องเสียงมาให้หน้าจอพร้อมทั้งลำโพง ที่ประตู นะครับ รวมถึงพวกนาฬิกาต่างๆ บอกเวลามาตรวัดรอบเครื่อง แล้วก็ระบบปรับทิศทางลมนะครับ แล้วก็จะเป็น ที่ใส่เอกสารแบบมีฝาปิด แล้วก็มีเก๊ะใส่ของครับ ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน รวมถึงด้านบนก็จะเป็นพวกช่องใส่แว่นนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่าง แล้วก็จะมี ม่านบังแดดมาให้ทั้งสองฝั่ง รวมถึงมีราวมือจับ ทางผู้โดยสารข้างด้วยครับ แล้วที่สำคัญก็ได้เบาะหนังทั้งคู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Revo หรือว่าจะเป็น Hilux Champ ได้เบาะหนังจากโรงงานมาเลยครับ รวมถึงก็จะมีพวกเข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ตำแหน่งเหมือนกัน ครับ ที่วางแก้วทางฝั่ง Revo ก็จะให้เยอะกว่าครับ ก็จะมีในส่วนของประตูด้วย แล้วก็จะซ่อนอยู่ตรงด้านนี้ด้วยครับ ทั้งสองฝั่งผู้โดยสารซ้ายก็มี แล้วก็ตัวตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัว Revo รุ่นพี่ก็คือจะมีตัวปรับไฟฟ้านะครับ Hilux Champ จะเป็นอารมณ์ปรับ manual หรือปรับมือนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นกระจกขนาดเดียวกันเท่ากันเหมือนกัน เราจะมาดู ทางด้าน Hilux Champ ฝั่งคนขับบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับทางฝั่งคนขับก็จะมีช่องเก็บของค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีกระจก ออโต้นะครับ ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง แต่ฝั่งคนขับจะมีป้องกันหนีบด้วย ป้องกันการหนีบ อันนี้ปุ่มล็อกกระจก นะครับ แต่ว่าตัว Hilux Champ เนี่ยจะไม่มีตัวปรับ กระจกไฟฟ้า จะใช้วิธีปรับมือแทน นะครับ แบบนี้ แต่ว่าถือว่าปรับได้นุ่มนวลอยู่นะครับ มุมมองคมอยู่ครับ แข็งแรง กระจกเท่ากันครับ ตัว Hilux Champ นะครับ จะเป็นตัวที่ปรับปรุงนะครับ ออกมาเพื่อรองรับมาตรฐาน Euro ไฟว์ นะครับ จะมีนะครับระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือ ระบบขจัดคราบเขม่าไอเสียนะครับ ก่อนปล่อยออกมา มันจะมีตัวปุ่มให้กดทำงานนะครับ ในส่วนของมาตรวัดก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ว่าไว้วัดค่าไอเสียนะครับ วัดค่าเขม่าไอเสียที่อยู่บริเวณ ปากทางออกไอเสีย จุดขายอีกหนึ่งจุดนะครับของ Hilux Champ นะครับ ม่านบังแดดขนาดใหญ่มากครับ กระจกตัดแสงครับ ระบบแอร์ก็มีเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าจะไม่ได้มีในส่วนของตัวปรับทิศทางลมนะครับ ช่องจ่ายไฟสำรองก็มีเหมือนกัน ช่องวางแก้วน้ำ Hilux Champ นะครับ จะเป็นเกียร์ manual นะครับ หรือว่าเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์ธรรมดาแบบ ห้า speed ตัว Revo รุ่นพี่จะมีแบบ หก speed ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงจุดขายหลักหรือจุดเด่นจริงๆของรถของทั้งสองคันนี้ครับ ขอเริ่มที่ Hilux Champ ก่อนนะครับ จุดขายหลักของเขาเลยนะครับ เหมาะกับรถดัดแปลง หรือว่าต้องการนำไปดัดแปลง เป็นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ หรือที่เหมาะกับธุรกิจของคุณนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคันที่ผมนำมานะครับ ก็คือเป็นรุ่น ช่วงยาวนะครับ ช่วงล้อยาว ซึ่ง พื้นกระบะ จะใช้สอยได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเรียบเท่ากัน แล้วก็เปิดได้ทั้งหมด สาม ทาง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดสามทางหรือว่าจะเปิดแบบห้อยฝาท้ายไว้ก็ได้ครับ โดยที่จะมีสลิงมาให้ ไว้เกี่ยวเพื่อหลัง แบบนี้ ส่วนทางด้านข้างครับ ก็เปิดได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเราจะเปิดสามทางใช่ไหมครับ เราจะต้องเอาสลิงออกก่อน แล้วก็เปิดครับ แบบนี้ ก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเอาสลิงออกก่อนครับ จะมีตัวลูกยางนะครับ คอยซับแรงกระแทกอยู่ด้านท้ายครับ ทั้งทั้งสามข้างเลยนะครับ เป็นลูกยางกันกระแทก ไม่ต้องกลัวว่าจะกระแทกรถเสียหายนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นคีย์หลักเลยก็คือนี่ครับ ทาง Toyota เขาได้ออกแบบพวกรูต่างๆ รูน็อตต่างๆ พวกนี้ครับ มาไว้สำหรับเผื่อหรือว่ารับรองรับกับการดัดแปลงทุกรูปแบบ ไม่ว่าลูกค้าต้องการดัดแปลงเป็นอะไรแบบไหนธุรกิจยังไงสามารถทำได้ครับ แล้วก็พื้น พื้นนะครับ พื้นที่ที่เราจะใช้วางของนะครับ มันจะเรียบทั้งคันและยาว อันนี้เป็นช่วงล้อยาวก็จะยาวออกมาอีกนะครับ จะไม่มีซุ้มล้อเข้ามาบังหรือว่าทำให้พื้นที่มันหายไป เหมาะกับพวกขนส่งที่แบบขนพวกก่อสร้างปูนทรายที่แบบต้องการพื้นที่เต็มๆหรือเยอะๆ ก็จะตอบโจทย์คันนี้ครับ รุ่นพี่อย่างรีโวถามว่าขนหรือว่า บรรทุกได้ไหม จะบอกว่าคือที่สุดครับ จะคนละแนวใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าจะคนละอย่างกันจะมีข้อดีเพิ่มเข้ามาครับ ตัวรีโวนั้นนะครับ ความลึกความลึกของพื้นกระบะครับ จะถูก กดลงไป ทำให้พื้นที่ในการขนหรือว่าความจุในการขนนะครับ ซึ่งจะจุได้ค่อนข้างเยอะ แต่ทีนี้เนี่ยข้อดีของรีโวนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงที่การขนครับ อยู่ที่น้ำหนักที่แบกครับ สามารถรับน้ำหนักได้สูงกว่าสูงมากๆ ขนส่งพวกผลไม้หรืออะไรพวกนี้ครับ เขาจะค่อนข้างจุทีเดียวแบบเป็นรอบนึงครับเยอะๆขนทีเดียว ซึ่งรีโวทำได้ค่อนข้างดีมาก แต่ว่า จุดที่มันจะ หายไปก็คือพื้นที่ห้องเลยอ่าพื้นที่ที่เราใช้ขนนะครับ ก็คือจะเป็นตำแหน่งของซุ้มล้อที่มันจะ ถูกทอนออกไป แต่แลกมากับน้ำหนักที่ขนก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดท้ายแบบไม่ต้องเปิดสุดนะครับ ทั้งสองคันดู ทีนี้เราจะมาดูกันว่าความลึกของพื้นกระบะนะครับ ระหว่าง Hilux Champ กับ Hilux Revo ต่างกันแค่ไหนครับ อันนี้เป็น Hilux Champ นะครับ ต่อไปเป็น Revo ครับ ถ้าเปิดท้ายลงมาครับ ซึ่ง Revo นั้นจะค่อนข้างจุได้ลึกนะครับ ผนังสูงขึ้น แต่ว่าจะมีติดพื้นที่ซุ้มล้อนิดนึง ส่วน Hilux Champ นะครับ พื้นกระบะจะค่อนข้างสูง แต่ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นที่เรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดซุ้มล้อ และเปิดท้ายเปิดข้างได้อีก ทีนี้นะครับผมจะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนึงนะครับว่าความแตกต่างระหว่าง Hilux Champ และ Hilux Revo นะครับแตกต่างกันยังไง ขอเริ่มมาทาง Hilux Champ ก่อนนะครับ ซึ่งหนึ่งเลยนะครับแยกเป็นหัวข้อคือตัวเลือกของเครื่องยนต์นะครับก็จะมีในส่วนของเครื่อง สองพัน เบนซินนะครับเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซิน แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่อง สองจุดสี่ นะครับคันที่โชว์อยู่นี้นะครับเป็นดีเซลนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาอีกนะครับมาดูทางด้าน Revo กันบ้างนะครับก็จะมีตัวเลือกของเครื่อง สองจุดสี่ ให้เลือกเช่นคันนี้นะครับแล้วก็จะเป็น สองจุดแปด แล้วก็จะเป็นตัวขับสี่ล้อนะครับ สองจุดแปด ขับสี่ ส่วนของโครงสร้างของรถก็จะมีในส่วนของรุ่นที่มันเป็นแชสซีช่วงล้อยาวก็คือคันนี้ แล้วก็ช่วงล้อสั้นนะครับมาให้เราเลือกครับข้อแตกต่างข้อที่สองนะครับระหว่าง Hilux Champ แล้วก็ Hilux Revo นะครับก็คือการดัดแปลงและน้ำหนักของการบรรทุกนะครับซึ่ง Hilux Champ นะครับและ Hilux Revo นั้นสามารถดัดแปลงรถแล้วก็บรรทุกรถบรรทุกน้ำหนักนะครับได้คล้ายกันแต่ด้วยที่ว่าข้อจำกัดของแต่ละคันนะครับก็คือคันนี้จะสามารถดัดแปลงได้ค่อนข้างเยอะกว่า ในส่วนของ Revo จะบรรทุกน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะกว่าคันนี้ ซึ่งก็จะเป็นข้อแตกต่างให้ลูกค้าตัดสินใจได้อีกครับในส่วนของข้อที่สามนะครับในส่วนของเรื่องของราคาครับราคาของ Hilux Champ นะครับก็จะค่อนข้าง save cost กว่า Hilux Revo นะครับแต่ว่า Hilux Revo เนี่ยราคาที่สูงเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแลกมากับระบบความปลอดภัยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในรถที่เขาใส่มาให้ในรถ เช่นเครื่องเสียงทำให้การเดินทางหรือว่าการขนส่งนั้นทำให้ลูกค้านะครับได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำความแตกต่างระหว่าง Hilux Champ และ Hilux Revo หวังว่าจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้กับลูกค้าได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม K.Motors ทุกสาขาหรือ ไลน์ แอด K.Motors นะครับ สวัสดีครับ